เอาอะไรนะไอ้เฟสมันจะไม่มาทำงานกับพวกเราแล้วเหรอเนี่ย
อืม
เอ้ยแต่ฉันก็บอกแกแล้วนะเว้ยกายว่าฉันไม่ไปล่าท้าผีกับแกแล้วนะเอางี้เดี๋ยวฉันหาคนใหม่ให้ก็ได้
ไม่เอาไม่ต้องหาแล้วแหละ
เอ้าไม่เอาด้วยฉันไม่ไปกับแกนะจะบอกเลย
เออคือฉันว่าฉันจะปิดบริษัทนี้แล้วว่ะ
เอา ทำไมล่ะวะ
เออไม่รู้ดิ คิดไปคิดมาไม่อยากทำแล้วว่ะ
เอ้าแต่บริษัทเนี้ยมันเป็นความฝันของแกตั้งแต่เด็กไม่ใช่เหรอวะแกบอกฉันเสมอว่าแกอยากจะช่วยพวกผีให้มันไปเกิดกันได้แล้วตอนเนี้ยแกสามารถทำได้แล้วแกจะหยุดความฝันของแกเหรอวะ
เออโอ๊ยไม่รู้อ่ะ ฉันยังไม่อยากทำมันตอนนี้ว่ะหยุดหยุดไปก่อนแล้วกัน
โอ้ยใจเย็นหน่อยกายแกอย่าเพิ่งคิดอะไรตอนนี้ฉันว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่แกไม่อยากทำหรอกแต่ฉันว่าแก กำลังอกหักมากกว่าเอางี้ ถ้าแก คิดไงกับมันก็ไปง้อมันแล้วก็กลับไปบอกมันดีวะ
บอกอะไรอ่ะแกจะให้ฉันไม่บอกอะไรมันอีก
ก็ไปบอกความรู้สึกของแกทั้งหมดนั่นแหละ
แล้วถ้ามันไม่ได้คิดเหมือนกับฉันเล่ามันจะไม่ยิ่งแย่ไปหรอ
ก็ช่างมันดิวะ
ช่างมันเนี่ยนะแกพูดง่ายดิ
นี่ถ้าแกยังขืนปล่อยให้มันเป็นแบบเนี้ยแกก็จะไม่มีจิตใจทำอะไรไงฉันว่าแกไปบอกมันบอกแม่งทุกอย่างในหัวใจของแกเลยสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะคิดไงกับแกก็เรื่องของมันแล้วนะเว้ยแต่อย่างน้อยอ่ะแกได้พูดทั้งหมดในหัวใจแกไปแล้วหลังจากนั้นอ่ะแกก็กลับมาทำงานมาทำสิ่งที่แกรักเหมือนเดิมฉันน่ะไม่อยากเห็นแกเป็นแบบนี้นะเว้ยไอ้กาย
เอาแบบนั้นเลยเหรอวะ
เอออย่างน้อยอ่ะแกก็ได้พูดทั้งหมดในหัวใจของแกมันดีกว่าที่แกเก็บมันไว้แบบนี้
อืม ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไปบอกมันบอกทั้งหมดเลย
อยู่คนเดียวอยู่ลำพังวาเว ทำไม เหมือนมีคนเดินตามฉันเลยวะหนึ่ง สอง สามเอ้ย ไม่เห็นมีใครเลยนี่หว่า สงสัยคิดไปเองอีกแล้วเรา โอ้ยไม่น่าไปทำงานบริษัทนั้นเลย หลอนกลับมาที่บ้านแล้วเนี่ยแล้วเมื่อไหร่ฉันจะกลับมาสภาพเดิมวะเนี่ย โอ้ยขืนอยู่คนเดียวแบบนี้เป็นบ้าตายแน่เรา ออกไปข้างนอกไปหาอะไรกินดีกว่า
จะไปกินอะไรฉันกินด้วยได้ไหม
ไม่ได้ครับมันเป็นอาหารของคนน่ะ
ฉันอยากกินน่ะฉันไปกินด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมปักธูปไปให้นะ
รู้เหรอว่าฉันอยากกินอะไรอ่ะ
แล้วอยากกินอะไรล่ะครับเดี๋ยวผมจะหาซื้อให้ แล้วก็ทำบุญไปให้นะครับอย่าทำอะไรผมนะผมจะรีบไปทำบุญให้นะครับ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น ฉันน่ะจะมาฆ่าแก
เอ้ย จะฆ่าผมทำไมอ่ะผมไปทำอะไรให้อ่ะครับ
คือฉันน่ะเป็นผีที่ไม่ชอบเห็นใครไปหักอกคนอื่น ฉันก็รู้มาว่าแกเพิ่งไปหักอกเขามาใช่หรือไม่
หักอกอะไรอ่ะ
ยังจะมาทำเป็นไม่รู้อีก
<laughs> รู้แล้วครับผมก็ไม่ได้หักอกเขานะผมเองก็เสียใจเหมือนกันน่ะ
ถ้าแกเสียใจจริง แกจะไปทำแบบนั้นทำไม ทั้งที่แกก็รู้ว่าเขาชอบแก
รู้ว่ามันก็รู้ครับ และผมอ่ะ ก็ชอบพี่เขาเหมือนกัน ชอบมากอ่ะ ชอบมากจน ไม่อยากเสียพี่เขาไปขืนถ้าเกิดผมไปเป็นแฟนกับพี่เขาไปคบกับพี่เขาแล้ววันหนึ่งเลิกกันอ่ะผมก็ต้องเสียพี่เขาไปตลอดกาลนะครับเพราะอย่างนั้น สู้เป็นพี่เป็นน้องกันแบบนี้แต่ได้อยู่กับพี่เขาไปตลอดดีกว่า
โถ่โง่ คบกันน่ะ ใครให้คิดถึงตอนเลิก
แต่ว่า
ถ้าเกิดแกจะคบกับใคร แล้วคิดแต่ตอนที่จะเลิกกันน่ะ มันจะไปมีความสุขได้ไงเล่า ถ้าวันข้างหน้ามันจะเลิกก็ปล่อยมันเลิกไปซิ แต่ตอนที่ยังได้คบกันน่ะ ก็ทำให้มันดีที่สุด ทำให้มีความสุขที่สุดอย่างน้อย ถ้าเกิดวันนั้นมันมีจริงๆ วันที่แกกับเขาต้องแยกทางกันน่ะ อย่างน้อยแกกับเขาก็ได้ลองทำทุกอย่างที่มีความสุขร่วมกันแล้วไง ถ้าแกมาคบกับใครแล้วคิดแต่ตอนกลัวจะเลิกกันแบบเนี้ย แกก็ไม่ได้คบกับเขาพอดี แถมอีกอย่างตอนคบกันน่ะ ก็จะไม่มีความสุขทั้งคู่ เพราะแกก็ยังรักเขาไม่เต็มร้อยไง แกนี่มันโง่จริง แกสมควรตายซะ
อย่านะครับ <laughs> พี่ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยอ่ะ <laughs> โอ้ยไม่เอาแล้ว
เอ้ยหยุดก่อน
เอ้ย
หยุดก่อนหยุดก่อน
อย่าเลยครับผมขอโทษ
พี่เอง พี่เอง
พี่กาย ข้างบนบ้านมีผีอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ผีหรอก พี่เองแหละ
บ้าเหรอไม่ใช่พี่เมื่อกี้ผีน่ากลัวใส่ชุดสีดำด้วยพี่
เฮ้ยพี่เปลี่ยนอยู่ใต้บันไดเนี่ย
อ่ะ
พี่เองแค่อยากหลอกเราเล่นอ่ะ
พี่เป็นผีตัวเมื่อกี้เหรอ
พี่เอง
เฮ้ยพี่กายตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่ พี่แต่งผีมาหลอกเราเล่นไง
หลอกผมเล่นเนี่ยนะ
ใช่ หลอกเราเล่น
โธ่ แล้วจะหลอกเล่นทำไม มีอะไรให้เล่นต้องเยอะ
ก็งั้นจะรู้ได้ไงเล่าว่า เราก็ชอบพี่อ่ะ
ถ้าอยากรู้ก็ มาถามตรงๆก็ได้ไหมไม่ต้องมาหลอกผีแบบนี้หรอก
ถามตรงๆแล้วอย่างกับเราบอกพี่ เราก็หนีพี่อย่างเดียวอ่ะแถมไม่ไปทำงานด้วยพี่จะปิดบริษัทเพราะเราแล้วรู้ไหม
ปิดทำไมอ่ะบริษัทของพี่เลยนะ
ยังจะถามอีกก็เพราะเราไงถ้าเกิดเราไม่ไปล่าท้าผีกับพี่อ่ะพี่จะปิดบริษัทจริงด้วย
โอ้ผมต้องเสียดายบริษัทกับพี่ไหมเนี่ย
ต้องดิความฝันของพี่นะ
พี่ก็ไปทำความฝันของพี่ดิมายุ่งกับผมทำไมอ่ะ
ก็ บริษัทมันคือความฝันไงแต่ เรามันคือความจริงอ่ะ
ความจริง ความจริงอะไรของพี่นะ
ความจริง ความจริงที่ พี่ รักเราไง
หืมคนรักกันมันหลอกผีกันแบบเมื่อกี้เหรอ
ผีตัวนั้นมันไม่ใช่ผีธรรมดานะมันเป็นผีภาคใต้
หืมผีภาคใต้ยังไง
ก็ ผีหลอกน้องนะ
หืม
นี่เป็นแฟนกับพี่เถอะนะอนาคตถ้าพี่สร้างตัวได้เราสร้างเรือนหอกันแล้วก็มีลูกด้วยกันด้วย
นี่จะมีได้ยังไงกันเล่าพี่มีมดลูกเหรอฮะ
เออไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก็ค่อยหาทางมีด้วยกันแต่ถ้ามีลูกแล้วอ่ะพี่ตั้งชื่อว่าน้องเลส
หืมทำไมต้องชื่อเลดด้วยอ่ะชื่อมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ
เอาชื่อน้องเลสนี่แหละดีแล้วจะได้เป็นพยานของเราไง
เป็นพยานเป็นยังไงอะพี่
ก็เลสน้องฟักรักน้องเฟสไง
โอ้ย
โอเคไหม
อืเอาไงดีนะขอลองคิดดูก่อนแล้วกันนะ
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายค่าฟันกันตายไปหลายคน
โอ้ยพี่จะพาผมมาบ้านน่ากลัวหลังนี้ทำไมเนี่ยเราก็คิดว่าจะพาไปเดทไหนได้พามาล่าผีอีกแล้วอ่ะ
พวกแกมาที่นี่ทำไม
นั่นไง โอ้ยพี่กาย
เอานะเฟสตัวสุดท้ายของเดือนนี้ละเดี๋ยวก็จบแล้ว
<laughs> รีบเลย
นี่ แกต้องการอะไรบอกฉันมาฉันจะทำให้และแกจะได้ไปเกิด
แกจะทำให้ฉันจริงงั้นเหรอถ้าแกมาโกหกฉันพวกแกได้ตายแน่
ทำจริงครับต้องการอะไรล่ะ
ฉัน รอลูกของฉัน
แล้วลูกแกเป็นใครอ่ะบอกแค่นี้ฉันจะไปตามหาได้ไหมฮะ
พี่กายอย่าไปดูพี่เขาดิ
ลูกฉันน่ะ <laughs> ตอนเนี้ยอายุน่าจะเท่าพวกแกนั่นแหละฉันตายตั้งแต่เขายังเด็กฉันโดนพวกคนชั่ว จับฉันมาปล้นแล้วก็ฆ่าฉันแล้วเอาศพมาไว้ที่บ้านหลังนี้แต่พวกมันอะตายกันหมดแล้วฉันไปล้างแค้นหมดแล้วฉันเพียงแค่อยากเจอลูกของฉันอีกสักครั้ง ได้บอกลาลูกของฉันและฉันก็จะไปแล้วพวกแกช่วยฉันจริงใช่ไหม
ครับแล้วว่าแต่ลูกของคุณพี่หน้าตาเป็นยังไงอยู่ที่ไหนและชื่ออะไรล่ะครับ
ลูกของฉันน่ะ ชื่อเฟส
อะฮะ
ลูกของพี่ อยู่เมืองเอ็นเน็กใช่ไหมอ่ะ
ใช่แกรู้จักเหรอ
อย่าบอกนะว่า
พ่อผมเฟสเอง
ฮะ
พ่อ พ่อนบใช่ไหม
ใช่ พ่อนบเอง เฟสจริงๆเหรอลูก
พ่อ ผมเองผมตามหาพ่อมาตลอดเลยนะ
ลูก <laughs> ลูกของพ่อ โตมาหน้าตาดีเหมือนพ่อเลยนะ
พ่อครับเฟสมาหาพ่อแล้วนะ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงเฟสนะเฟสดูแลตัวเองได้
อืม อืมพ่อเห็นลูกแบบนี้แล้ว อืมพอใจแล้วลูก
พ่อไปเกิดนะ แล้วชาติหน้าพ่อต้องอยู่กับเฟสให้นานกว่านี้นะ
อืม พ่อสัญญาพ่อสัญญาลูกเฟส ถ้างั้นพ่อไปก่อนนะพ่อเพียงต้องการเห็นเฟสแค่นี้แหละลูกเป็นคนดีนะลูกดูแลตัวเองดีๆนะ พ่อรักลูกนะเฟสถึงแม้พ่อจะไม่มีโอกาสได้เลี้ยงเฟสแต่ถ้าชาติหน้ามีจริงพ่อจะขอโอกาสอีกครั้งและพ่อจะทำมันให้ดีกว่านี้นะลูก
ครับพ่อ
พ่อไปก่อนนะเฟส
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายค่าฟันกันตายไปหลายคนให้